สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู ตัวนี้นะครับผม รู้สึกว่ามันมีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ200กว่าบาท มาดูกันว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการ วัดโวลต์วัดแอมป์วัดวัตต์นะครับผม วัดหมดทุกอย่างเลยครับผมตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ผมก็ดัดแปลงเอามาวัดความจุแบตเตอรี่นะครับผมเอามาวัดการกินกระแสของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ก็มาดูหน้าตากันนะครับผมอย่างนี้นะครับ มันจะเขียนตรงนี้ว่า 150A นะครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม มันเขียนไปแบบนั้นแหละครับผม ความจริงมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับตัวนี้ บางตัวก็เขียน 200A 300A นะครับผมเหมือนกันหมดเลยครับผมข้างในครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้เขียน 150A อย่างนี้นะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าผม ใช้มันทำอะไรนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ผมกำลังชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมแบตก้อนนี้ แล้วก็ผมก็ชาร์จผ่านตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันโชว์อะไรครับผม ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 1.43 แอมป์นะครับผม แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 29 โวลต์นะครับ 29 โวลต์นะครับผม ก็มาดูตัวข้างล่างนี้นะครับมันจะสลับขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกวัตต์สูงสุดนะครับก็200กว่าวัตต์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือกระแสชาร์จมันสูงสุด200กว่าวัตต์นะครับโวลต์สูงสุด 29.01 โวลต์นะครับผม นี่นะครับแล้วตอนนี้ 7.515 แอมป์สะสมนะครับผมเห็นไหมครับว่า แบตก้อนนี้ชาร์จมา 7 แอมป์แล้วนะครับแต่แบตยังไม่เต็มนะครับผมเห็นไหมครับ ชาร์จมา 7 แอมป์ละแต่แบตยังไม่เต็มนะครับผม ก็ดูว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ กระแสเข้าไปล่ะ7 แอมป์ 7 แอมป์แล้วนะครับ ไอตัวนี้ในการวัดนะครับผม ให้สังเกต คำข้างหน้าข้างหลังนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ โหลดเห็นไหมครับถ้าเราต้องการ วัดนะครับ อันตัวนี้เราวัดกระแสเข้าไปนะครับผมก็ให้เอาโหลดมาไว้ ด้านที่เราจะวัดนะครับผม นี่นะครับ ส่วนถ้าเราจะวัดกระแสออกมานะครับผม ก็กลับด้านนะครับผมกลับด้าน เอาด้านนี้ไปใส่แบตเตอรี่เอาด้านนี้มาใส่ โหลดใส่อุปกรณ์ไฟฟ้านะถ้าเราจะต้องการวัดกระแส แอมป์นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมจะลองต่อกับมอเตอร์ตัวนี้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการสลับนะครับปลดนะครับผม ปลดออก แล้วก็สลับเอาคำว่าโหลดมาทางมอเตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็ไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ อย่างนี้นะครับผม มันก็จะวัดโวลต์ของแบตตอนนี้นะครับ 28.9 โวลต์นะครับผม ส่วนพวกนี้มันก็จะ reset หมดเลยนะครับเป็นศูนย์หมดเลยนะครับเพราะเราเมื่อกี้เราถอดปลั๊กออกนะครับผมมันก็จะเริ่ม reset ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้มอเตอร์มันกินอยู่ที่ 0.9 แอมป์นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีโหลดนะครับมอเตอร์ 24 โวลต์ตัวนี้กิน 0.8 0.9 นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ว่าเราสามารถเอาวัด อุปกรณ์ไฟฟ้าเราได้นะครับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเรากินกี่แอมป์นะครับกินกี่วัตต์นะครับผมมันก็จะบอกทั้งแอมป์ทั้งวัตต์เลยนะครับ แล้วก็สามารถเอามา test ความจุแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็แค่กลับด้านนะครับผม กลับด้านเอาด้านโหลดมาทางที่เราต้องการวัดนะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้บอกโวลต์28ตอนนี้มันไม่ชาร์จแล้วนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าเครื่องชาร์จตัวเนี้ย มันตอนนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่มันจะล็อกไว้ถ้าแบตไม่ต่ำกว่า 50% มันจะไม่ชาร์จครับตัวนี้ ก็คือเราต้องใช้แบตตัวเนี้ยต่ำจนถึง 50% มันถึงจะเริ่มชาร์จได้นะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับไอ้เครื่องชาร์จตัวนี้เพราะว่ามันป้องกันแบตก็คือบางคนใช้ไปสัก 5% 10% ชาร์จละ 5% 10% ชาร์จละอย่างเงี้ยครับผม ชาร์จบ่อยนะครับผมก็ มันก็จะมีผลต่อแบตเตอรี่นะครับผมแต่นี้มันทำมาดีครับผม ถ้าโวลต์ไม่ต่ำกว่า 50% มันไม่ยอมชาร์จเลยครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เราก็เอาไปวัด ความจุ แบตเตอรี่วัดกระแสการใช้งานนะครับผมก็มาดูการต่ออุปกรณ์กันนะครับผมอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปวัด แบตเตอรี่ วัดอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่เกิน 60 โวลต์นะครับผมตัวนี้รองรับไม่เกิน 60 โวลต์ก็ต่อเข้าตรงเลยครับผมต่อปุ๊บ ตั้งแต่ มันเขียนตรงนี้ว่าตั้งแต่ 4.8 จนถึง 60 โวลต์เห็นไหมครับผม มันก็จะทำงานเลยนะครับตัวนี้ ถ้าต่ำกว่านี้ไฟตัวนี้มันก็จะเลือนๆนะครับมันจะไม่ทำงานนะครับผมถ้าต่ำกว่านี้นะครับผม ถ้าโวลต์อยู่ในช่วงพิกัดของมันนะครับผมก็ต่อได้เลยครับมันก็จะบอกโวลต์บอกแอมป์หมดเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ครับ สามารถเอาไปวัดชาร์จวัดใช้ได้หมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เราแค่สลับโหลดกลับไปกลับมาแล้วก็จะรู้นะครับผม ส่วนใครที่ ต้องการเอาไปวัดแบตเตอรี่ ก้อนเดียวนะครับ สมมติว่าเรามีเครื่องชาร์จ 4.2 โวลต์อย่างเงี้ยเราต้องการชาร์จแบตเตอรี่1ก้อนนะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับผมเราต้องการ รู้ความจุของแบต1ก้อนนะครับผมแต่โวลต์มันไม่ถึงนะครับมัน โวลต์ตัวนี้คือเต็มก็ 4.2 ใช่ไหมครับผมแต่พิกัดของเครื่องนี้ 4.8 ถึงจะทำงาน มันก็จะมีวิธีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม มาดูกันนะครับผม เห็นไหมครับว่า โวลต์มันไม่ถึงนะครับผมมันก็จะสลัวสลัวแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เรามีวิธีแก้นะครับผม ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะครับผม ช่องเสียบ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขาบอกไว้นะครับผม มี ลบ บวกนะครับผม นี่นะครับ มีลบบวกนะครับเราก็เอาลบบวกตรงนี้นะครับผมเป็นไฟเลี้ยงของวงจรข้างในนั่นนะครับผม นี่นะครับ เป็นไฟเลี้ยงของวงจรข้างในนะครับผมก็ไฟเลี้ยงก็ตั้งแต่ 4.8 จนถึง 60 โวลต์นะครับผมเอาไฟเลี้ยงตรงไหนก็ได้นะครับผม ผมก็ไปเอาแบต24ของผมนี่นะครับตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับ ผมก็เสียบที่แบต24ของผมเนี่ยนะครับผม ปึ๊บ เลขก็ขึ้นมาเลยนะครับก็กลับด้านนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ปึ๊บเห็นว่าตัวนี้จะเป็น0อยู่นะครับ0โวลต์นะครับผม0แอมป์นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปเราก็ ต่อเข้ากับเราจะวัด แอมป์ตัวนี้นะครับผมวัดการชาร์จแอมป์ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก็ได้นะผม ตัวนี้ก็คือเครื่อง test โอห์มแบตเตอรี่นะครับพร้อม วัดโวลต์นะครับผม นี่นะครับเปิดขึ้นมา ปึ๊บ ตัวนี้ก็9มิลลิโอห์มนะครับผม 4.114 โวลต์นะครับก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเต็มแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็สาธิตได้ครับผมอาจจะชาร์จได้นิดหน่อยครับผมตัวนี้ ก็เอาต่อด้านโหลดนะครับเราจะวัดแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับวัด ชาร์จเข้าไปนะครับผม ว่าแบตเตอรี่นี้มีกี่แอมป์อย่างนี้นะครับเราก็เอาด้านโหลดเข้าไปหาแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์เสริมแป๊บนึงนะครับก็คือสาย เอาแดงเข้าบวกนะครับผม แดงเข้าบวก ลบเข้าลบนะครับ ต่อปุ๊บเห็นไหมครับว่า จะโชว์โวลต์ขึ้นมาแล้วครับผม 4.13 โวลต์เห็นไหมครับผม มันก็จะรู้โวลต์ของแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยไฟเลี้ยงของแบตลูกนู้นนะครับผมเห็นไหมครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ชาร์จนะครับผมชาร์จ นี่นะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ แบตเตอรี่มันน่าจะเต็มอยู่ครับผมเดี๋ยวหาแบตลูกอื่นนะครับผม เห็นครับตอนนี้ผมปลดแบตออกนะครับเพราะแต่เครื่องชาร์จนี่มันคีบอยู่นะครับอยู่ 4.2 เดี๋ยวผม ขอชาร์จด้วยแบตตัวนี้แล้วกันนะครับแบตตัวนี้ ไฟไม่มีนะครับผม ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับผมตอนนี้เครื่องชาร์จอยู่ที่ 0.2 แอมป์นะครับผม โวลต์แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 1.54 โวลต์นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะทำการชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ จนแบตเต็ม เราก็จะรู้ว่าแอมป์ทั้งหมดที่ชาร์จเข้าไปนะแบตเตอรี่ตัวเนี้ย มีกี่แอมป์นะครับผม นี่นะครับก็ปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผม เครื่องชาร์จอยู่ที่ 0.21 แอมป์นะครับผม เครื่องชาร์จผมก็ง่ายๆครับผมก็เครื่องชาร์จของมันนะครับเนี่ยครับ ต่อเอาจากขั้วบวกขั้วลบ ของ เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับผมก็เอามาเข้าเครื่องตัวนี้วัด แอมป์วัดโวลต์เข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ง่ายๆครับผม ถ้าเราเอาไปวัดแบต 12 โวลต์ 24 โวลต์ก็สบายๆเลยครับ ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับผมก็วัดได้เลยนะครับ วัดได้ทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าว่ากินกี่วัตต์กี่แอมป์นะครับผมหรือ มันจะรวมความจุไว้ให้นะครับก็จะเช็คได้นะครับว่าแบตเตอรี่มีความจุกี่แอมป์อย่างเงี้ยใช้ไปทั้งหมดกี่แอมป์อย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่นะครับก็ปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้แอมป์สะสมก็ 0.005 แอมป์อยู่นะครับผม ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผมก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม